สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนนะคะมาเก็บผักป่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในป่านะคะป่าเสม็ดนะคะ นี่ผัก อันนี้เขาเรียกว่า แขนงเสม็ดหรือว่ายอดเสม็ดนะคะรสชาติจะออก ฝาดฝาดนิดนึงนะคะเอาไปจิ้มน้ำพริกอร่อยนะคะ นี่ใครเคยกินบ้าง เราก็จะเก็บไปจิ้มน้ำพริกนะคะไปจิ้มบูดูนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็จะแก่แล้วนะคะจะกินไม่อร่อยแล้วนะคะ นี่ยอดเสม็ด นี่นะคะเราได้แล้วก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะใช้เอาไปแกงเลียงแล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ แถวตากใบเรียกว่าผักลำเทงนะคะ แถวที่อื่นเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะยอดอ่อนๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไป ต้มนะคะจิ้มบูดูนะคะ นี่นะคะเยอะแยะเลยนะคะ ผักตามธรรมชาติปลอดสารพิษนะคะ นี่ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ ยอดเต็มหมดเลย เราก็จะเก็บไป จิ้มน้ำพริกนะคะ
ผักไห่ป่า
นี่นะคะ ยอดกำลังอ่อนๆเลยค่ะ
เอาเม็ดมันไปปลูกที่บ้านด้วย พอแล้ว เดี๋ยวไปเอา ยอดลำเพียงก่อน
นี่นะ เพียบเลยนี่ เก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ ยอดมะระ เราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บใหม่วันหลังนะคะ